มีของส่งมาให้นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอะไร ผมจริงๆ ผมไม่ได้สั่งของไปนะครับ แต่ว่าก็มีน้องส่งอะไรมาให้ก็ไม่รู้ ดูชื่อแล้วก็รู้จักกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อันนี้อยู่ในกล่องนี้มันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวมารู้จัก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับ มันสิเป็นอีหยังครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันคืออีหยัง ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ลุ้น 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 มันคืออะไรเอ่ย โอ้ ห่ออีก ยาวอีกพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่ามันคืออะไร มาเลย ปึ๊บ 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 อะไรเอ่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เบาๆ ว้าว อุ้ย เฮ้ย ไข่พี่น้อง ไข่ ไข่ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไร โอ้ ไข่พี่น้อง ไข่ เพิ่นเขียนไว้ว่าจังใดนี่ โอ้ ผมไม่รู้ว่า เดี๋ยวดมดูก่อน ปกตินะครับพี่น้องครับ ไข่ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ส่งมาจากที่ไหนนี่ มาจากฟาร์มนกกระจอกเทศนะครับ โบวี่ฟาร์มนกกระจอกเทศนะครับ พี่น้องครับ โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง ไข่นกกระจอกเทศนะครับ สรุปแล้วครับพี่น้องครับ สรุปแล้วมันคือ ไข่นกกระจอกเทศจากฟาร์มโบวี่ออสตริกฟาร์มนะครับ โบวี่ออสตริกฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศขอนแก่นนั่นเองนะครับ อยู่อำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับ พี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยนะครับ ไข่นกกระจอกเทศนะครับ สรุปแล้วมันคือไข่นกกระจอกเทศนะครับ คุณผู้ชม ไข่นกกระจอกเทศครับ ลุ้นจะว่านะครับ พี่น้องครับ โอ้ ไข่นกกระจอกเทศครับ นี่มันคือไข่นกกระจอกเทศนั่นเองครับ พี่น้องครับ อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ